ผมเกิดมาในยุคที่มี Idol มากมายหลายด้าน แต่ถ้าเป็นด้านในการทำอาหาร Idol ของผมคงจะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากเชฟแบงค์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  ปรมาจารย์ด้านอาหารและการสร้างสรรค์วัตถุดิบ ที่เกิดมาผมไม่เคยพบไม่เคยเจอมาก่อน มันคือการปรุงอาหารอย่างแท้จริง เพราะเชฟแบงค์ทั้งใส่ใจและใส่อารมณ์ลงไปในทุกเมนูที่เขาทำ จึงทำให้เกิด รสชาติอร่อยล้ำเหนือคำบรรยาย ถึงกูไม่เคยกินก็เถอะ แต่ผมรับรู้รสชาติได้จากการดูเชฟแบงค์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 
สวัสดีครับผมเซฟฟี่ครับผม มือนี้นะครับ ผมซิเมตอาหารตามสไตล์เชฟแบงค์นะครับผมที่จริงผมอยากไปถ่ายคลิปด้วยพี่เขานะครับผมแต่ว่า ผมยังไม่ดังถึงขนาดนั้นนะครับผมแต่ว่าสิ่งที่ผมทำได้ตอนนี้นะครับผมคือแบบถ่ายคลิปคืออายเขาด้วยครับผมโอ้โคตรมากเลยครับเชฟแบงค์
Okay.
เดี๋ยวเอ้ยอันนั้นซองดูฮีนะครับผมมาโอเคเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับผมมือนี้ ผมสิมาทำไข่ต้มในน้ำซีฟู้ดด้วยครับผมมือนี้มา ไปเบิ่งกันเลย
โอ้โหครับมาแล้วครับผมหม้อครับโอ้โหโยนไปแล้วโอ้น้ำลงไปแล้วดับจะได้กินไหมล่ะครับ ผมวันนี้โอ้โห ทำเหมือนเชฟแบงค์ซะเหลือเกินนะครับ ตั้งขึ้นมาครับผมโอเค ซะเหลือเกินนะครับผมโอ้โห หายไปเลยนะครับตอนนี้โอ้มาแล้วโอ้จังหวะนี้ครับผมตามสไตล์เชฟแบงค์นะครับผมโอ้โหกลัวพริกเข้าตาครับหมอบทีเดียวเลยครับผม หมอบเลยนะครับผมโอ้ท่าอะไรเนี่ยครับผมโอ้ไม่รู้เรื่อง บีบไม่มีน้ำเลยนะผมโอ้บีบต้องบีบเร็วนะครับผมจังหวะนี้เดี๋ยวแม่มานะครับโอ้ต้องบีบอย่างรวดเร็ว สงสัยไข่จะสุกแล้วนะครับผมแต่ไม่รู้ว่าจะกินได้หรือไม่นะครับผมโอ้โยนแรงซะขนาดนั้นนะครับโอ้ฝาก็เจิดไปนะครับจังหวะนี้ครับบีบอะไรได้ข้างข้างก็ มาโถมไปแล้วโอ้จังหวะนี้ครับผม โอ้การตัดต่อโอ้โหจานมาแต่ไหนครับผมโอ้โหตัดต่อไม่เนียนเลยนะครับผมจังหวะนี้โอ้เจิดไปแล้วครับผมเอามือล้วงเข้าไปโอ้เป็นไข่2ฟองนะครับผมเป็นไปได้ไงครับผมจากที่เราใส่ไปฟองเดียวนะครับผมโอ้โหแปลกประหลาดมากเลยนะครับผมเชฟฟี่สร้างปรากฏการณ์ครับผมนี่นะครับไข่ครับตอกไปใส่หัวครับผมตอกอีกทีนึงครับผมมันไม่แตกนะครับดูดีครับว่ามีเลือดไหมนะครับโอ้ไม่น่าจะมีนะครับผมเพราะว่าหัวเชฟฟี่นี่แข็งครับผมล่าสุดเพิ่งเป็นไข้นะครับผมวินหัวมากเลยนะครับโอเคครับผมมาเทน้ำโอ้โหนึกว่าขี้นะครับผมโอ้โห เละลงมาเลยครับผมเป็นตอนเป็นตอนเลยนะครับผมโอ้โห น่าจะกินได้ไหมนะครับเชฟโอ้ดูครับผม โอ้โหจะกินได้ไหมนะครับผมเชฟเดินไปไหนครับผมจังอูไปยังวันนี้เป็นผักชีมาครับผมไม่มีเขียงให้ซอยนะครับผมซอยเป็นชิ้นใหญ่ๆไม่เขาไม่เรียกว่าซอยนะครับผมเขาเรียกว่าตัดเป็นชิ้นแล้วก็ดึกลงไปเลยนะครับผมไม่ตัดแล้วนะครับผมเชฟขี้เกียจแล้วนะครับผมเชฟต้องไปขายของต่อนะครับผมเพราะว่าเช้าแล้วนะครับผมเดี๋ยวพ่อด่านะครับผมแต่ก็ด่าแล้วล่ะครับโอ้โห น่ากินเลยนะครับผมโอเค โอ้ใช้ได้อยู่นะครับผมใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ โอ้โห
เย็ดเค
โอ้โหเชฟถึงกับอุทานว่าเยเก้นะครับผมโอ้สุดยอดไปเลยนะครับเรามาดูไข่กันต่อนะครับผม
เนี่ยจะโมนะ กูก็เก่งเถอะวะ ที่มาซิมฝีมือเจ้าของดูก่อนนะ มันจะกินได้เหมือนเชฟแบงค์ไหมนะครับ เชฟแบงค์เนี่ยมันก็ทำหน้าตาดีจังนะดูกู กี่คำก็ยังเหมือนเดิม อีกหน่อย อ้ายแซ่บ เดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศตอนเช้านะครับผม <coughs> ช่วงประมาณ6 โมง 6:30ครับผมโอ้โห เขียงเชฟฟี่นะครับ ผม ผมไม่ได้กินหมดแล้วนะ เจิดทิ้งดีรอเลย ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม กาเอสซูไปเฮ็ดตามนะครับผมมันเปลืองเครื่องปรุงครับแต่ นะครับผมก็เก็บมาใส่ที่กันนะครับผมก็ ขอบ้าแบบเชฟแบงค์นิดนึงละกัน กลัวบ่นิดดอก นะทุกคน ก็สนุกดีครับผมการเป็นเชฟแบงค์ มันในการใส่เครื่องปรุงนะครับผม ในการแต่งอาหาร แต่ก็หน้าตายังไม่สวยเหมือนเชฟแบงค์นะครับผม ก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามนั้นด้วยครับผม แล้วก็สิฝากช่อง เชฟแบงค์ไว้ด้วยนะครับผมฝากช่องเชฟแบงค์ไว้ด้วยนะครับผมถ้าผมมีโอกาสหรือว่ามีชื่อเสียงเดี๋ยวผมอยากไปทำคลิปกับเชฟแบงค์นะครับผม ส่งเป็นตะมวนหลายครับโอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนละครับผม ดึกมีโซจักบาทก่อนนะ โอ้ย
ก็โอเคนะครับผมมาชมเบื้องหลังกันเลยนะครับผมการตีลังกานะครับผมที่สุดโหดนะครับ มาดูกันครับผมว่าจะเป็นยังไงครับโอ้โดดปั๊บโอ้พลาดนะครับผมเล็บเกือบหลุดนะครับผมเจ็บไหมนั่นครับโอ้โหทำเป็นไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผมจังหวะนี้โอ้โหเดินไปเอา หรือว่าเดินไปล้างแผลนะโอ้เดินไปเอานะครับผมเดินไปเอากระเทียมโดนโยนลงไปอีกแล้วลิ้นก็พันแล้วนะครับผมคนพากย์ครับผมโอ้ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้นอนนะครับผมใครของมานะครับโอเคครับผม ตำแล้วครับผมไม่รู้ว่าตำอะไรนะครับผมโยนอะไรก็ไม่เข้านะครับผมไม่น่าจะมีอะไรให้ตำนะครับผมในโคกนั้นนะโอ้ยังจะเล่นท่าอีกครับผม ยังจะเล่นท่าอีกครับโอ้ ไปแล้วครับโอ้หมอบแล้วครับหมอบหมอบกลัวเข้าตาโอ้ดูมือครับผมว่าบาดไหมครับเมื่อกี้โอ้สไลด์บ๊ายบาย